กราบสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องทุกท่านนะยินดีต้อนรับสู่ช่องตัวเกมอยู่ผมนะเกม Age of Empires สมัยโบราณนะก็ได้ปรับปรุง กราฟิกนะ มาใหม่นะ store ไทยนะผมโหลดได้ใน store ไทยได้เลยนะ renovate กราฟิกใหม่นะทำ interface ใหม่แบบโคตรสวยเลยนะครับผมก็ใครที่เคยเล่นเกมนี้ในตำนานสมัยก่อน PC นะผมก็ไม่ควรพลาดนะ ภาษาไทยด้วยน่าเล่นมากๆเลยนะครับผมก็ renovate ใหม่นะเอาง่ายๆเลยปรับใหม่ทุกอย่างนะเป็นภาคของมือถือลงมานะโปรแกรมจำลองก็ BlueStacks นะครับผมเนาะก่อนจะไปดู gameplay ใครมองหาร้านเติมเกมสะดวกปลอดภัยแนะนำร้าน Top Up เนี่ยเติมเกมเติมถูกเติมไวเติมปลอดภัยต้อง Top Up มีทุกเกมท่านเลือกเติมไม่ว่าเป็นเกมอะไรตัวไทยใหญ่มีหมดทุกเกมไม่ว่าจะเป็นเกมอะไรแล้วแต่นะฮะก็พลาดไม่ได้สำหรับ AFK Journey Solo Leveling PUBG Free Fire RoV มีโปรโมชั่นทุกวันนะฮะขาดไม่ได้ก็คือ นี่ T of Servia Neverland นะรับเติมทุกแพ็คแท็บมาเลยจะมีแอดมินคอยบริการนะ เติมเกมเติมถูกเติมไวเติมปลอดภัยต้อง Top Up ไม่มีการ refund แน่นอนลิงก์ใต้คลิปเช่นเดิมนะครับผม ก็ทำกราฟิกใหม่หมดเลยนะชื่อเกมผม อ่านไม่ถูกขออภัยด้วยนะก็ไปแปลเอานะผมใน นั้นเนาะ Age of Empire นะฮะประมาณนั้น Mobile นะผม ไป ลุย ตอนแรกผมจะอัดคลิปมันเกมมันมา2 วันแล้วนะผมอัดคลิปไม่ได้ มันไม่อ่านนะตอนนี้มันปรับปรุงแล้วมันอ่านในนี้แล้วนะเขาเรียกอะไรนะ อ่านใน โปรแกรมจะลองได้แล้ว ตอนแรกต้องเล่นแต่ในมือถืออย่างเดียวนะครับผม อัดคลิปลงให้ดูบรรยากาศเกมไม่ได้ครับอึดอัด พอนี้ปุ๊บอ้าว มันเล่นได้แล้วนะผมลองดู นี่ตัวเกมยังโหลดอยู่นะครับผมก็โหลดให้เสร็จก่อนก็ได้แล้วรับทรัพยากรทั้งหมดนะฮะ เล่นได้ก็ไม่รู้ LDP เล่นได้ไหมนะแต่ว่าผมก็ เล่นใน BlueStacks ได้ครับภาพกราฟิกสวยมาก เหมือนเราคุ้มกัน เจ้าหญิงอยู่นะครับผม ทำเป็นเรื่องเป็นราวนะครับผมนี่โคตรติดนะสมัยก่อนนะ คอมเครื่องแรกนี่ต้องโหลดนะสมัยยุคผมนะ ยุค 90 นะ ต้องมีติดเครื่องไว้เกมนี้สนุกมากนะ แต่ว่ามาในรูปแบบของออนไลน์แล้วนะมีภาษาไทยอย่างนี้ก็ ไม่รู้ว่าจะต้องยังไงนะ น่าจะมีออนไลน์แข่งกับเพื่อนแหละแต่ว่าไม่รู้ว่า จะเป็นในรูปแบบไหนนะครับผม นี่ก็ลองเล่นไปเรื่อยๆดูครับผม ก็ มาในแนวมือถือก็ใครเติมตังก็น่าจะเก่งนะผมว่านะ <laughs> ประมาณนั้นนะอันนี้ก็บูทของนะ นี่ยังไม่ได้ปรับภาพให้สุดเลยนะเพราะว่ามันปรับไม่ได้ครับ ยังไม่มีที่ตั้งค่าแต่ผมชอบตรงเป็นภาษาไทยนะน่าเล่นมาก ลากธงต่อ นี่ไปสำรวจนะ มันบอกให้ตรวจสอบซากศพนะผม ดูว่าทำดีมากนะภาพสวยจัด เนี่ยกว่าจะสกิปข้ามได้ต้องไอ้นี่ครับรอให้มันกดตรงนี้ได้ก่อน กราฟิกไม่ได้ปรับภาพนี่ก็เอาเรื่องนะ แต่เล่นในมือถือเนียนกิ๊บเลยนะ นี่ กด ใช้ skill นะผม แม่ทัพรบกัน เมื่อกี้เราปล่อย skill ไปเหมือนดาบปล่อยดาบควงไปนะผมนะ ผมว่าน่าจะมีระบบแบบ สู้แบบออนไลน์กับเพื่อนน่ะ ตั้งฐานกันเลยแล้วก็ตีกันนะยับนะผม แต่อนาคตไม่แน่อาจจะมีโปรก็ได้ <laughs> พวกนี้แม่งมีทุกเกมนะ นี่ยังไม่ได้ปรับภาพกราฟิกนะยังไม่สวยเท่าไหร่ ตอนแรกมันเข้าเล่นไม่ได้เลยแหละนะมันบล็อกโปรแกรมจำลองไว้ อันนี้ก็ประชุมนะ โจเซฟินนะจักรพรรดิของเรา ปลุกระดมนะ ลุย เอาชนะชนเผ่าชั้นยอดไปเดินกองทัพไปนะเลื่อนทัพไป ไม่รู้อยู่ไหนนะ เฮ้ยทางนี้ครับทางนี้ มันมีรอยเท้าอยู่นะ นี่ไปช่วยเพื่อนเรานะ ข้ามาแล้ว กองทัพสตรีเหล็ก เอาติดอะไรวะ นี่ฮะโจมตีพุ่งเข้าไป มันเป็นป้อมนะป้อมศัตรู เกมนี้เป็นเกม PC ฟอร์มยักษ์นะลงมือถือนะผม บอกได้เลยว่าฟอร์มยักษ์มากนะ สมัยก่อนก็ไม่สวยเท่านี้นะผมว่ามือถือสวยกว่าเยอะเลยเนี่ย จริง ภาพมือถือสวยกว่าเยอะนี่ยึดได้แล้วนะอันนี้โหลดทรัพยากรเสร็จแล้วก็รับทั้งหมดเลยนะ นี่อาติกาไม่รู้คือใครนะ เราก็จัดได้เลย นี่ทำให้ตายอยู่นี่นะ ใช้เข้าไปครับทำให้ตายไปเยี่ยงเนี่ย โอ้โหทหารกระเด็นหมดน่ะ กด Q ก็ได้ครับผม ไปเยี่ยงนะครับมันดีตรงที่ว่า เข้าสโตร์ไทยภาษาไทยด้วยนะ เราก็เกือบตายนะเจอแก๊งนี้ นี่ถ้าไม่ตายจะสัตว์เข้าไปอีกฮะ เรียบร้อย ไม่รู้สมัยนี้น้องๆรู้จักไหมล่ะเกมนี้ดังมากในสมัย เกมดังฟอร์มยักษ์เนี่ยนะ แต่ก่อนซื้อแผ่นเล่นนะแพงนะ ไปสำรวจ ซ่อมแซมกลางเมือง นี่อันนี้ก็ซ่อมแซมเมืองเรานะ เล่นเหมือนเวอร์ชัน PC เลยนะแต่ว่ากราฟิกอาจจะสวยกว่า ฝึกชาวบ้าน9คนนี่ฝึกไปนะมีภาษาไทยโคตรฟินนะ สร้างบ้านหนึ่งหลังสร้างไปนะ เพลินเกมเนี้ยเล่นสร้างบ้านตีเมือง แต่อันนี้มาเป็น quest เลยนะลงไม้ นี่สร้างตามฐานไปนะ เดี๋ยวมันยังไม่เห็นมี ตั้งค่าเลยนะผม สร้างบ้านหลังที่3เนี่ย อ้าวสร้างไม่ได้อะ มอบหมายชาวบ้านไปรวมเบอร์รี่นี่ครับ สมัยก่อนตัดต้นไม้เก็บเบอร์รี่ ล่าสัตว์นะฮะ เป็นเพลินๆนะครับเกมนี้ ไม่อยากให้พลาดกัน มือถือก็คงจะรู้แล้วแหละเล่นได้แต่ว่าอันนี้ก็ เปิดให้โปรแกรมลองเล่นได้แล้ว นี่ ผมชอบมากเลยเดี๋ยวว่างๆจะมาเล่นคลายเครียดนะ มีออกลงออกเรือรบกันด้วยนะจะบอกให้นะ ของแท้ฟอร์มยักษ์ ออกเรือไปหาเรื่องนะครับ การต่อสู้ของเราได้เริ่มขึ้นแล้วไป จักรวรรดิเราแม่งเก่งมากนะ ดูดิไปคนเดียวนะ โดนลุมยังอยู่นะ รับสมัคร ทหารนะครับผม อันนี้ฟรีนะครับผมไม่รู้จะได้ตัวแจกเปล่า ไอ้ยา โคตรเท่ เขาคือใคร แม่งเดินเฉียวหอกมาเลย เฮ้ยกวนอูมาไงอ่ะ <laughs> เฮ้ยเห็นอะไรไหม มาไงอ่ะ นี่รับสมัครทหารครับ ลงประชัน ในเกาะล้าง โอเค 3-2ครับผมตอนกี้ 2-1เนี่ย 3-2อันนี้มันใช้ท่าไม่ตายออโต้มั้งเนี่ย จริงด้วยใช้ท่าไม่ตายออโต้นะ ง่ายๆเลย สร้างโรงสีครับผมอันนี้ ใกล้ๆหมู่บ้านก็ได้เพราะว่ามัน จะได้ส่งของทันเนาะ สร้างฟาร์มนี่แล้วก็สร้างเลยเนี่ยแถวหมู่บ้าน ฟาร์มใกล้โรงสีนะครับผมโอ้นึกถึงสมัยก่อนครับอย่างนี้เลยนะครับ นี่คือจำลองแบบมาจากของ PC เลยนะ อย่างนี้เลยนะ มีส่วนคล้ายแต่ปรับปรุงหน่อยนิดหน่อยนะ นี่มีการเร่งอัปเกรดทรัพยากรตามด้วย เดี๋ยวมันจะมีออนไลน์กับเพื่อนนะไม่ต้องห่วงผมว่ามีแน่นะแต่อันนี้จะเป็นแบบเนื้อเรื่องอยู่ ไปเกาะและเอาสมุดมานะฮะ ชนะมนดุก อันนี้ออกต่อสู้พิชิตเกาะเราป้องกันเกาะเรานะ แต่อันนี้เป็นระบบใหม่นะ ใน PC ไม่มีนะอันนี้ระบบนี้ เดี๋ยวมันใช้ท่าไม่ตายเองนะผมเราไม่แพ้หรอกแรกๆอ่ะ เดี๋ยวผมรอดูตั้งค่าให้ภาพสวยกว่านี้ อันนี้ยังโหลดอยู่เหรอเนี่ย 70% คืออะไรวะ อัปเกรดฮีโร่ใดก็ได้ด้วยหนังสือเย็กนี่ไปนะฮะ อันนี้จะเริ่มแบบมีฮีโร่ด้วยนะตอนที่เวอร์ชัน PC ไม่มีฮีโร่ มีแต่ทหารนะเผ่านู่นเผ่านี้รุมโจมตีอันนี้ก็ได้ปรับปรุงมาถึงแบบยุคใหม่เนาะอย่างว่านะ แต่ทำมาฟอร์มยักษ์มากอันนี้น่าสนใจ เราอัพตัวนี้ก่อนนะเพราะตัวนี้เราต้องใช้บ่อย อัปเกรดบ้านหนึ่งหลังนะ เล่นแล้วเพลินครับทุกคนบอกให้ เล่นละเพลิน ฝึกชาวบ้านอัปเกรดลงไม้นะฮะเอาไว้ ตัดไม้ เดี๋ยวถึงเวลาเนี่ยมันจะเวลาเล่นออนไลน์แข่งกับเพื่อนเนี่ย ไม่รู้มีไหมน่าจะมีแหละ เราจะได้รู้ทุกอย่างนะ อัพอะไรเร็วกว่าไปทางไหนยังไงนะ เลื่อนขั้น2แล้วนะผม เอาแล้วฮะหมู่บ้านมีเรื่องแล้วผม ด่าแม่งโคตรยาวเลย ไปได้เวลาออกรบแล้ว เลื่อนขั้นก็จะมีทหารดาบฝึกหอกฝึกม้าฝึกอะไรเงี้ยพื้นฐานเลื่อนขั้น จะมีหอคงหอคอยนะ อ้าว เป็นไรอ่ะ ยืนยัน นี่ครับอาณาจักรก็เริ่มสวยแล้ว เดี๋ยวผมตั้งค่าก่อนได้ไหมวะ นี่ฮะมาแล้วตั้งค่า บัญชีภาษานะฮะ เสียงดนตรี เอฟเฟกต์ เฮ้ยกราฟิกไม่มีว่ะ นี่ไงกราฟิกนะ โอ้สูงสุดแล้ว นี่ SHD แบบสูงสุดแล้วนะ มันปรับให้แบบสูงสุดแล้ว คุณภาพเอฟเฟกต์พิเศษสูง 1,800 นะ นี่อันนี้สูงสุดแล้ว สุดไม่รู้จะสุดยังไงแล้วเอฟเฟกต์ ทุกอย่างนะ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะเกมฟอร์มยักษ์แบบนี้ไม่ควรพลาดนะ เล่นออนไลน์กับเพื่อนได้แน่นอนนะ ก็ลองสร้างลองเล่นดูนะ quest ทำตาม quest นะมันจะได้ เสร็จไวๆนะ ปรับสูงมากทำไมภาพมันแปลกๆวะ <laughs> เนี่ยภาพมันแตกๆ ก็พิชิตเกาะไปเรื่อยๆออกเรือได้ด้วยนะอันนี้ นี่ ก็อยู่ที่แม่ทัพเราด้วยเนาะประมาณนั้น เจอใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับผม